ขียนก้อนก็ได้เด้อพี่น้อง
เอาไว้ถ้าเบื้องหลังหวยออกก็จะนำมาเปิดเบิ่งนะครับ
เขียนก็ได้นี่เพื่อถึง
เอาจดให้เพิ่นจดตามก็ได้เพราะเราบ่ได้เอามานำ
จดตามก็ได้เนาะ เอาถ้าพี่น้องสนใจเนาะเลขสูตร
ครับ ครับจดไว้ถ้าเบิ่ง
เลขสูตร เลขสูตรพศนะครับ
ครับ จดไว้ถ้าเบิ่ง
ครับ
เปรียบเทียบกับอาจารย์ดังเพิ่น
เลขสูตรของพศเนาะครับมันจะมีเลขเด่นก็มีสองสามเก้านะครับ กันกันเสี้ยนบางบางบางท่านเพิ่งจะว่า สองสามเก้านี่คือเลขประกบ เลขประกบมีถ้าตามสูตรของพศมันสิอยู่หลักสิบ ครับ
ครับ
มันสิอยู่หลักสิบ แต่ว่าที่พศจับคู่มาให้ อันนี้คือเจ้าของการกล่องมาแล้วเนาะ หลักสองนี่ครับเลขสิบสองมันจะมีสองเก้า สองหกสองสามครับ หลักสามจะมีสามแปดสามห้าแล้วก็สามสาม หลักเก้านี่มีเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
ครับ
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ถ้าที่เอาสามตัวก็จับมาให้คู่หนึ่งครับมาให้ชุดหนึ่ง เจ็ดสองเก้า
ครับ
เจ็ดสองเก้า ก็ให้ตัดเรียนเอาครับอันที่วิ่งอันเส้นวิ่งเส้นแลน หนึ่งในสามตัวนี่คิดว่ามันจะถึงมาตัวหนึ่งคือสองสามเก้า อันมักสามเก้าไปวิ่งสามก็ได้แต่ว่าพศนั้นมักสอง
อ๋อมันมีสามตัวนะครับพ่อ
ครับ อันเลขลักมันมีอยู่สามมีสามตัว
ก็สองมักสอง
ครับมักสองก็เลยเอาสองมาให้พี่น้องวิ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดี
ครับ
แต่ว่า
ตอนเช้าๆเด้อพี่น้องครับผม
อาจจะมักเก้าก็ได้
มันมีสองมีสามเก้าครับ
ตอนนี้พอให้ห้ากำลัง
โอ้
สองสามเก้าครับ
พิมพ์ไลฟ์สดทางเพจอยู่นะครับ
จับคู่ออกมาให้มันก็เลย
ก็เลยให้พี่น้องได้เห็นทงหน้าละไปก่อนนะครับ
บ่มักสองก็สองบ่มักสอง
มัก
ขอบคุณพี่น้องนะครับ
คือมักสองก็มีอยู่คือสอง
ครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทางเพจน้ำแน่ครับผม
เก้า คือเลขในในหลักสองนี่คือสองเก้า
แต่ว่ามักที่สุดเก้าเจ็ด
เมื่อนี้มาย้ำโค้งสุดท้ายกันนะครับ
อันเจ้าของมักในใจนี่คือมักเก้าเจ็ด
รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องรัฐบาลไทยนะครับ
ถ้าร่องนี่ในหลักเก้านี่จะมีเก้าหก เก้าแปด
รัฐบาลไทย
อันนี้ไปไปตัวร่อง
พ่อเฮฮา
ครับ
แต่ว่ามันก็หลายตัวเนาะแต่แล้วแต่พี่น้องที่เลือกเอาคิดว่า ในเก้าคู่ในเก้าคู่เก้าหางนี่
รัฐบาลไทยพ่อเฮฮาโค้ง
ครับ
เมื่อนี้
สุดท้าย
อาจจะมีให้เห็นตัวใดตัวหนึ่ง
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
เก้าคู่เก้าหางครับ นะครับก็สองตัวนะ
เก้าคู่เก้าหางนี่มันมี
ครับ
สองเก้า
สองเก้า
สองหก
รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเขามาแล้วก็ไลค์กดแชร์ก่อนนะพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งทงหน้าก่อน
สองสาม สามแปด
<laughs> เบิ่งทงหน้าไปก่อน
สามห้า
นะครับปล่อยห้ากำลังจะขึ้นไล่สดทางเพจอยู่นะครับ
สามสาม
ปินหน้าไปทางทงก่อน
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ชุดสามตัวเจ็ดสองเก้า ชุดเดียว
เพิ่นมาวงกลม รักนะตัวใดวะครับ
วงกลมรักนะคือเก้าเจ็ด
ครับ ครับ
แต่ว่าวงกลมร่องลงมาก็มีสองเก้าสามห้านี่แหละครับ
โอ้บัวมากเดี๋ยวเนาะบอกสอครับ
แต่อย่าเผลอนะสามหานี่เผลอเผลอ แต่มันหนีจากเก้าเจ็ดหนีจากสองเก้ามานี่
รัฐบาลไทย พ่อเฮฮา
สามหานี่ เอาสร้างมาดึงนี้มันก็จะไปออกมันไม่รู้
สิบหกธันวาคมหกสิบแปด
คุยกันหลัง เออคุยกันก่อนหวยออกเด้อจ้าพี่น้องเช้าวัน
เออ
เอาคุยกันไปครับ
พี่น้องนี่ตัวใดเด็ดๆก็มาฝาก
ครับ
แบ่งปันกันเนาะ
มาแนะนำ
เมื่อนี้คุยกันเมื่อนี้คุยกัน
จ้ะ ผู้ใดมักโตใดก็
จะ
อย่าอย่าซีเรียสเนาะมื้อนี้เนาะ
คอมเมนต์
เมื่อนี้ว่าคุยได้เพราะว่าบ่มีผู้ใดหูว่ามันออกตัวใดนะครับ
มาบานนี้มาเด้อ
บ่มีผู้ใดหู
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แนวทางพศก็ได้
ไปบาดนี้
อืม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องจดทันบ่
นะ แต่ตามนี้พี่น้อง
เอามุมใด
อาจจะทันกับฟังย้อนหลังก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังอีกฟัง
เอามุมทงหน้าเนาะ เอามุมทงหน้าสิทงหน้าเนาะ
ห้าพอห้าตัว
ไป
มาเบิ่งกล้องให้น้ำแน่
ได้ บ่เป็นหยัง
ก็ให้หลายๆเด้อพี่น้อง
เอาสวัสดีครับพี่น้อง
ครับผมก็ไม่เป็นไรนะ
รัฐบาลเนี่ย
สวัสดีนะครับ
คะแก้มือใหม่
ชิวๆ
ฟานหมอลำบลานบาทนี่
ปานหมอลำ
โอ้แต่งตัวรอแล้วบัดบ่ช่วยแล้ว
แดงตัวรอแล้ว
ไปจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า
อ่ามาตามนัดเช้าเช้า
นัดพี่น้องทางนี้บ่มันแจ้งหรือทางไหนมันแจ้ง
เดี๋ยวไปทางทรงมันคือส่งดีๆเยอะสนอกเป็นยังไง
บ่แม่นมันต้องหันจากทางทงไปทางนี้บ่
เอาเอาทางนั้นบอก
พี่ลาทุ่ง
เอา เอฟ ซี
บ่มันมันบ่แจ้งนั่นน่ะ
เอา
เป็นน้ำโทรศัพท์
อันใดก็ได้
บ่แม่น
เอาอย่าเพิ่งโทรมาเด้อ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวให้ไล่สดอยู่นะครับ
ขาว
เพราะว่าแสงมันสะท้อนทั้งนั้นเอาทางใดล่ะมันสิ
เอามาทางไหนเบิ่งมุมกล้องให้น้ำเนี่ย
มันดีอยู่ของมูลเจ้ามาทางนี้ก็ได้
เป็นได้ ได้ปะ พี่มาทาง
อ่ะ
แอบมามุม
โอ้หันมุมนี่สิแม่นอยู่นี่
นะ
แม่นตรงปืน
เอา
ได้จังซี่ได้ได้ได้
ได้ปะ
ไป
โอ้มันเป็นเงาเงา
แก่เมื่อเด้อพลอยห้า
นะสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็
ตาม ตามนัดเนาะ
มาตามนัดนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะครับผม มื้อวานนี้เนาะ ขามโค้งเฮาไปบ่รอด
ไปไม่ถึง
เกียบสีฮอดแต่ว่าบ่ฮอด ให้สามตัวให้ห้าห้าศูนย์สุริสินจำได้บ่
เฉียด
ครับ
อืมสองตัวก็ห้าศูนย์นั่นแหละครับตัวเด่นวงกลมให้ห้าศูนย์
ขาดแต้มหนึงเนาะ
เน้นเน้นไปที่ห้าศูนย์
ผลออกบานนี่ สี่สี่ศูนย์บู๊ย ขนโลนโพเลย
ทั้งสามตัว
ตั้งสามตัว
ลดแต้มหนึ่ง
ลดแต้มเดียว นั่นแหละครับคัน
ห่างละแต้ม
จับบ่คันจับบ่แม่นสิเป็นจังสั้นพี่น้อง
ครับ
อืมเป็นจังซี่มาหลายรอบพอยห้าเนี่ยบอนว่าสิเข้ามาตลอดเป็นแบบนี้มามาหลายรอบนะครับตั้งแต่ก่อนๆผลก็ได้ นะครับ บัดนี้มือนี้นะครับเฮาก็มาลองแก้มือเบิ่งอีกเนาะ เป็นมือโชคมือหมานของไทเฮา นะครับสิบหกธันวาคม หกสิบแปด นะครับ ลงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ใกล้เข้ามานะครับ มื้อนี้วันที่สิบหก อีกบ่กี่มื้อก็สิใกล้ๆวันที่ สามสิบ ก็คงจะเป็นอีกรอบนึงนะครับ อีกรอบนึง กดกดออกรอบกับเพิ่นโทรมา ปิดเสียงแม่เบียวปิดเสียงให้นะ ปิดเสียงโทรศัพท์ให้นะลืม พอ เอฟ ซี โทรมาช่วง
คำซ้ายทั่วเขามันภาพมันพันตัดไปเนาะ ครับ
อืม
กดปิดเสียง
ออกได้ไป
ออกตามที่ล่ะ
ออกแล้วอ่ะ
เอามือนี้นะครับ เฮากะมาพิจารณาอีกนะครับ
ครับ
บานี้ ผู้ เอฟ ซี ก็โทรมาที่บ้าน มี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาอยู่ว่าผู้เพิ่นเคย เคยซื้อซื้อแล้วบ่ตรง เพิ่นก็เลยยับ ยับขึ้นยับลงอยู่ตลอดว่าซั่นเราอธิบายสู่ฟังคือดวงของเพิ่นเป็นจังซั่น ได้ห้าศูนย์ไปจากคอยห้าแล้วเขาเจ้าถอย
ลดแต้ม
ลดแต้ม
อืม
ได้สี่ศูนย์
บ่ถือสามตัวคุณบอกครับลดทุกแต้ม
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อสองตัว
ครับ
ซื้อแค่สองตัว
ซื้อแต่สองตัว เอาเมื่อนี้หมายกำหนดการเรียบร้อยแล้วนะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยที่สิบหก ธันวาคมหกสิบแปดถามพ่อห้าว่าฝันบ่
ฟันบ่
ครับฝันบ่พอพอฮะ
ฝันฝันแต่ว่าบ่ได้เป็นตัวดอกฝันเห็น ฝันเห็นคนหมู่เกียรติ
เอา
อืม
ฝันเห็นคนหมู่
สำคัญ
คนหมู่เจ็ด
เจ็ด
ฝันเห็นคนหมู่เกียรติ
อ้าวแสดงว่าเจ็ดนี่มีแนวโน้ม
หมู่เจ็ด
เก็บมา
อธิบายสู้พี่น้องเพิ่นฟังในคน
ฝันเห็นคนหมู่เกียรติแต่ว่าฝันสั้นๆเด้ฝันเห็นคนหมู่เกียรติเขาเจ้าว่าเอ้า
ครับ
เห็นเห็นบ้านเขาเจ้า เขาเจ้าบ้านหลังนั้นว่าสิเฮ็ดคอกหมูไว้ใกล้บ้านเจ้าของ สิขึ้นไว้ใกล้เฮียนเลยคอกหมู
ครับ
เอาคือเอาไว้ทั้งเฮียนที่มันสิบ่เหม็นบ่ เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าบ่ปาก ก็เลยคิดว่า เอ้าฝันเห็นคนหมู่เกียรติปกติแล้วพอพอห้าถ้าถ้าว่าหันฝันเห็นตัวเลข ถ้าฝันเห็นคนหมู่ใดมันสิออกหมู่นั้น
หมู่น่ะ อืม
นั่นนะ
มันต้องมีเจ็ด
ต้องมีเจ็ด
อืม
บัดนี้พอห้าเมื่อคืนนี่
ครับ
ให้ตาม
ตามตัวเก่า
ให้ตามตัวนี้
ตามที่ฝันได้ ตามเล่าบ่ออก นี่เมื่อคืนนี่ดินี่
จ้ะ
เมื่อคืนนี่
ตัวใดที่ตีใส่เมื่อคืนนี่พอให้ห้า
ฮะ
บ่บ่เจ็ดใส่บ่มีเจ็ดใส่บ่ครับ
เอาตัวเก้าบอกว่ามีเจ็ดบอก
อันนี้บ่ท่านได้
อืม
อ๋อนี่คือเลข
อันนี้
โอ้
เลข
ตาม
เลขตาม
ตาม
เรียกตาม
จ้ะ
อันนี้ตาม
เรียกตามเมื่อคืนนี่กับ ท้ายทอดสดไปแล้วไล่สดไปแล้ว
จ้ะ
แม่นเพิ่นรู้แล้ว
เอาตัวนี้ อืม
ตามนั่นล่ะเราบอกว่าถ้ามันบ่ออกฟังลาวเท่ากับไปฟังไทย
ฟังไทย
อืม
ไปฟังไทย
ว่าสั่นเราว่า
พอฝันคัก
เว้ากันยังสั้น
จังซี่อยู่
ฝันเนี่ย
เออ
เพราะว่าเมื่อคืนฝันบ่ได้เป็นโตเด้
อืม
เพราะว่าขึ้นขึ้นวันที่สิบห้าฝันได้เป็นโต ฝันฝันว่าขาย สิขายของให้ข้าเจ้า
จ้ะ
ราคาหนึ่งร้อยบาท บัดข้าเจ้าเงินมาจ่ายน่ะมาจ่ายห้าสิบบาทเอาใส่กำเมืองเสีย
อืม
ก็เลยว่าตามเล่ามันสิมาห้าศูนย์
ได้มั่นใจตัวนี้ที่
พลาดไปแต้มหนึ่ง
แสดงว่าพอให้ห้าให้ตามตัวเน้นตัวนั้นคือหาศูนย์มันบ่ครับ
แมนครับ เน้นตัวนักคือห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์สามห้าศูนย์นี่มาตามรัฐบาลไทยต่อ นะครับบาทนี้จะมีตัวเพิ่มเติมบาทนี้
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมที่เป็นไง
เพราะว่าฝันเห็นคนหมู่เกียรติ สิเติมให้สองคู่ได้พี่น้องเด้อ จากสามสิบเป็นสิเป็นห้า อ่ะ
เป็นหาชุด
เขียนลง
สิเป็นห้านะครับ
เอาเพิ่มเติม
เพิ่มเติมเอาสีแดงแล้วเนาะ
อืมเขียนหลอดสีแดงหลอดแดงครึ่งครึ่งหลอด
ห้าเจ็ด
ชุดเพิ่มเติม
เพิ่มเติมห้าเจ็ด กับเจ็ดสาม
เอา
นะมีเหตุผล
เอาตัวเพิ่ม
มือนี่มีเท่านี้
หาเจ็ดกับเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดกับเจ็ดสาม
ครับ
จ้ะ
รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
รัฐบาลไทย
งวดวันที่สิบหกธันวาหกแปดนะคะ
มือนี้มีเท่านี้นะครับ
หน่อยๆ
เห็นหมดปะครับ
จ้าพี่น้องแคปหน้า
แคนๆนะ
ครับ
จอค่ะ
อืม
แคปหน้าจอเลยนะครับ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ตัวแดงจึงคืง
อืมแน่นอน
ตัวแดงจึงเครื่องบาดนี้พี่น้อง
เอามีตัวใดแน่อ่านให้เพิ่นฟังแน่
ก็มีสองตัวก็มีห้าศูนย์ห้าสามห้าเก้าห้าเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสามเนี่ยอาจจะพาเรามาเนี่ย
จ้ะสามตัว
นะครับ สามตัว ห้าห้าศูนย์สามห้าศูนย์
ค่ะ
นี่คือรัฐบาลไทยมือนี่แหละพี่น้อง
ฝันได้เพิ่มเติมซ้ำนี่พี่น้องเมื่อคืนนี่ บ่ได้เป็นตัวเลข
ห้าเจ็ดกับเจ็ดสามนี่คือตัวสีแดงๆนี่คือตัวเพิ่มเติม
ครับ เพิ่มเติม
ตัวตามกับมีห้าศูนย์ห้าสามห้าเก้า
ครับ
ค่ะ พอมี
ออกกะออกบ่ออกกะ สุดแท้แต่วาสนา
เอาเงินไหม
พอยห้ามั่นใจบ่ค่ะเมื่อนี่
เมื่อนี้มาค่อนข้างจะมั่นใจ
ค่อนข้างมั่นใจ
มันใจชุดไหนครับ
มี คาดว่ามีเฮคิดว่ามีเฮ
คิดว่ามีเฮเฮตัวไหน มั่นใจตัวไหนกาถูกให้แน่
ห้าศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดสาม
อืม
สามคู่สามหางนี่คือมั่นใจ
ห้าศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดสามเพราะว่ามาฝันคงสุดท้ายเด้
ก็คือ ค่ะ
ฝันย้ำแต่ว่าซุ่มนี้ก็บ่ให้ทิ้งเด้
มั่นใจห้า
จ้ะ
อ่า
ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดสามพี่น้อง
ห้าสามห้าเจ็ดนี่ก็บ่ให้ทิ้งนะครับ
มาเพิ่มเติมคือห้าเจ็ดกับเจ็ดสาม
ห้าสามห้าเจ็ด
ครับ
อันนี้ชุดเพิ่มเติม เป็นชุดมั่นใจก็มีห้าศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดสามมันบ่ครับ
ครับ ครับ คือเลขนี้ เลขนี่พอยห้านี่ สุดๆแล้วไปเมื่อนี่
อืม
คันว่าเขาก็ถือว่าดวงเขาหมดแล้ว
เท่านั้นแล้ว
เท่านั้นนะครับ ถือว่าดวงเขา หมดแล้วมีเท่านั้นนะครับ
ได้สามงวด
ได้สามงวด
อืม
ถ้าเมื่อนี้มีแห่อีกก็ต่อไป
ผู้ได้เอาท่านก็ดีใจน้ำ
เดินต่อ
เดินต่อ
เนาะ <laughs>
นะครับ อืม
เพราะว่าหาลังเทียมันก็
เพราะว่าเฮาสิมีโชคอยู่สามมื้อวันนี้แต่วันที่สิบห้า
อยู่ที่จังหวะ ครับ
อืม
สิบหกสิบเจ็ดยังสิแม่นอีก วันพุธนะ
เออ
เออ
อ่ะ
อืม
สิบสิบห้านี่หลุดไป
เมื่อวานนี่นะ
อืม
สิบห้านี่หลุดไป
อ่า
มื้อนี้สิบหกยังเฮายังมีลุ้นอยู่
จ้ะ
อืม
มืออื่นนี่มาเลย
แล้วก็มื้ออื่นสิบเจ็ดเฮายังมีลุ้นอีก
เออมาเลยมืออื่นนี่มาเลยครับ
เออ ยังมีลุ้นอีก
โอ้เราเที่ยวโทษดูดู
นะครับ
เอฟ ซี เชียงใหม่
อืม
มืออื่นนี่มืออื่นนี่มีรุ่นมือนี่รุ่นจัดจัดมือนี่รุ่นนักหนักก็คือมือนี่แหละ
แต่มีเฮมารอเฮเลยพี่น้อง
เออ
มารอเฮเลย
คือเก่าล่ะ
ถ้ายังบ่ถ้าบ่เข้าก็ถือว่าดวงพ่อยห้านี่หมดแล้ว
อ่า
วันต่อไป
หมดช่วงนี้แล้วก็รอต่อไหม
นะ
รอต่อใหม่ นะครับมันจะเป็นช่วงเป็นช่วง
แน่นเพราะ
คือคันพลาดสิว่าพลาดหลายของพอยห้าน่ะ
อืม
ถ้าตรงคือตรง นะครับเอา โอเคนอกในไล่สดพี่น้อง
จ้ะ
ครับ
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ขอตัวเลขจักหน่อยนะกันนั่นเดี๋ยวไปสรุปให้พี่น้องฟังจัก
อ่ะ
อืม
หน่อย ก่อนที่จากกันไป
ไป
เอาขอบคุณพ่อให้ห้าหลายๆครับ
ครับขอบคุณ
อ้าวขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ที่ห้าหลายๆ
พี่น้องเอฟซี
สวัสดี
ครับขอบคุณที่
เด้อนะครับ
ครับ
ห้าหลายๆครับ
จ้ะ
อ้าวขอบคุณเอฟซีครับปังปังบ่ายสี่โมงครึ่ง
ขอให้เฮงปังๆเนาะ
ตามต่อพี่น้องมายอมแพ้ละนัก
ชั่วชั่ว
ครับ
สู้เราก็สู้กันต่อ
เรายังมีสู้ต่อนะครับ
ค่ะ
พูดถึงว่าพอยห้าสิยุดหายบ่บ่อันนี้บ่ได้รับปาก
<laughs>
<laughs> พอยห้าก็ยังอยากรุ่นอยู่คือกัน
เออยังเป็นเสียดายอยู่
ยังเป็นเสียดายคือกัน
บ่หยุด
คิดว่าสิบ่หยุดดอก
เนาะ ในเมื่อรัฐบาลเขายังออกอยู่จังซี่เราก็ต้องหยุด
<laughs> ยังออกอยู่แต่ว่าพี่น้องก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนเด้อนี่นะครับ
จ้ะ
ต้องระมัดระวังในการลงทุนเพราะว่าพอยห้านี่ก็
เตือนทุกครั้ง
เตือนทุกครั้ง
ครับ
อืม
เมื่อวานนี่ก็เตือน
อืม
อืม
มันคือเขามาสามมือแล้วล่ะจังสินะ
เออก็ว่าอยู่
เอฟ ซี ลังคนผู้เพิ่นได้มาแต่จันทร์พุธศุกร์ก็
เออ
ดีใจน้ำอยู่เนาะ
ครับ
แล้วผู้เพิ่งมาเห็นใหม่บ่เนี่ย ผู้เพิ่งมาใหม่ มาลงทุนโลโดดลงใส่ก็เรียกตวนเพิ่นเนาะ
ครับ
ขอโทษ
ต้องระมัดใน
ค่ะระมัดระวังเอาเด้อจ้าพี่น้อง
ระมัดระวังในการลงทุนนะครับ
ต้องมีสติเนาะ
มีความเสี่ยงนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง
นะ ครับ
เราไม่ได้การันตีว่า
ไม่ได้การันตีว่าต้องเข้าต้อง
ต้องถูก
ความมั่นใจของผู้ให้ก็ว่ามั่นใจย่นละ
จ้ะ
นะครับแต่ว่ามันสิออกให้เฮาบ่เท่านั้น
อืม
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับท้ายคลิปย้ำเด้อ
จ้ะ
สามตัว สามตัว
ย้ำสามตัวป่ะ
ย้ำสามตัว
ย้ำสามตัว
ห้าห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ สองตัว ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเก้า ห้าเจ็ดและ เจ็ดสาม
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมตัวเพิ่มเติมจากเมื่อคืนนี่คือห้าเจ็ดกับเจ็ดสาม
มั่นใจเด่นให้ตัวไหนพ่อฮา
เด่นกับห้าศูนย์ ห้าเจ็ดกับเจ็ดสาม
ตัววงกลม
ตัววงกลม
จ้ะ งวดได้เนี่ย
งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ อ่ะมันมันกัน
จ้า
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากตอนที่ตอนน้องทำเพียงซ้ำนี้นะครับพี่น้องโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวั
ผม
ะ
สดีครับขอบคุณครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเอฟ
ค่ะขอบคุณเอฟ ซี มากๆนะคะขอให้โชคดีโชคหมานกันเด้อจากมื้อนี้ให้ได้รับข่าวดี
ซี นะครับ
พิจารณาเบิ่งนะครับ
นะคะจะได้เงิน กินไส้ปีใหม่กันนะคะพี่น้องค่ะ
นะครับ ของที่ปังๆร่ำรวยมันก็
เด้อพี่น้อง